ฮัลโหล อยู่กับพวกเรา PS The Journey ค่ะ วันนี้เรากำลังเดินทางพาทุกคนไปเที่ยวกับพวกเราที่เกาะหลีเป๊ะค่ะ เราออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะ นั่งเครื่องบินไปลงที่หาดใหญ่ค่ะ แล้วจากนั้นเรานั่งรถตู้ไปลงที่ท่าเทียบเรือปากบารา แล้วก็ต่อเรือค่ะ เป็นเรือสปีดโบ๊ทไปยังเกาะหลีเป๊ะ แต่ถ้าใครจองรอบเช้าแบบเรานะคะ ก็จะได้แวะเที่ยวเกาะอีกสองเกาะค่ะ
เกาะตะลุเตาแล้ว อืม
เรามีเวลาพักผ่อนที่เกาะตะรุเตาอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็ต้องรีบขึ้นเรือแล้วล่ะค่ะ แต่บอกได้เลยว่าที่นี่น้ำใสกิ้งเลย นั่งเรือตุเลงตุเลงมาสักพักใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ ก็มาถึงเกาะที่สองแล้วเกาะไข่ค่ะ ที่เกาะนี้ค่ะ เขามีซุ้มประตูรักนิรันดร์ค่ะ ใครที่มากับคู่นะ แล้วได้ลอดซุ้มประตูนี้ก็จะครองคู่อยู่กันไปแบบรักนิรันดร์เลยล่ะค่ะ นั่งเรือต่อมาอีกไม่กี่อึดใจก็ถึงแล้วค่ะ เกาะหลีเป๊ะ เราลงเรือที่หาดพัทยาค่ะ การเดินทางยังไม่จบค่ะ รีสอร์ทส่งรถมารับค่ะ ก็จะนั่งทุลักทุเลตุเลงตุเลงแบบนี้ไปตลอดทางเลยล่ะค่ะ เพราะเราเลือกพักที่หาดซันเซ็ตค่ะ เราพักกันที่รีสอร์ทที่ชื่อว่า The Cliff ค่ะ พอมาถึง Welcome Drink กับปีโป้เย็นๆก็มารอแล้วล่ะค่ะ เราจองเป็นห้อง Garden View ค่ะ ก็จะเป็นเตียงนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีที่แต่งหน้า แล้วก็มีมุมของกินเล็กๆน้อยๆนะคะ น้ำเปล่าขวดพลาสติกฟรีนะคะ แล้วก็มีพวกกาแฟชา ขนมก็ราคาตามมินิบาร์เลยค่ะ
เป็นห้องน้ำ โอ้ การ์เด้นจริงๆด้วย
หลังจากที่เราเช็คอินนะคะ แล้วก็เอาของไปเก็บที่ห้องเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินกลับลงไปที่ห้องอาหารค่ะ เราได้สั่งอาหารมื้อเที่ยงมื้อบ่ายของเราไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปชมมื้ออาหารของพวกเรานะคะ ขอพาชมวิวสักนิดหนึ่งดูสิคะ วิวมุมพระอาทิตย์ใกล้จะตก สวยมากเลยล่ะค่ะ กลับมาที่อาหารของเรากันดีกว่าค่ะ เราสั่งเป็นคาโบนาร่านะคะ แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์ค่ะ แต่ตัวนี้พลอยจำราคาไม่ได้น่าจะ สามร้อย up นะคะ ได้กินข้าวพร้อมกับชมวิวเพลินๆ สวยๆ แบบนี้มันฟินมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน
ที่นี่เขามีอุปกรณ์ให้เลือกเล่นเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้ง snorkel มีทั้งฟิน แล้วก็มีชูชีพด้วย
สำหรับหาดของรีสอร์ทนะคะ จะเป็นหาดไม่ใช่ทรายละเอียดนะคะทุกคน มันจะมีความเป็นหินเล็กๆเล็กๆนิดนึง อาจจะต้องเดินระวังกันนิดนึงค่ะ แต่ตรงนี้นะคะ วิวพระอาทิตย์ตกสวยมากจริงๆค่ะ หลังดูพระอาทิตย์ตกนะคะ เราก็มี plan ว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปที่ Walking Street กันค่ะ ทางรีสอร์ทมีบริการไปส่งฟรีด้วยนะคะ แต่ว่าขอให้เช็คเวลาดีๆค่ะ เราสองคนดันเผลอลืมเวลาค่ะ ก็เลยต้องให้ทางรีสอร์ทช่วยเรียกรถแท็กซี่มาส่งค่ะ
พามาเดิน Walking Street นะคะ ของเกาะหลีเป๊ะ ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินด้วย มีร้านอาหารซีฟู้ดแล้วก็พวกอาหารฝรั่งเยอะอยู่ แล้วก็มีพวกแบบบาร์กินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างเงี้ย มีขายแทบจะทุกอย่าง แทบจะไม่ต้องเอาอะไรมาเลยค่ะทุกคน แค่เตรียมตังมาก็พอ ร้านนี้น่าสนใจอ่ะ เป็นพิซซ่า มาแล้วแฮมเห็ดจ้า หนึ่งร้อยบาท โอ้ยมันยืดด้วยอ่ะ เป็นไง
อร่อยดี ร้อนนะ
อ๋อ อ๋อ อ้าว อืม อร่อยอ่ะ
พิซซ่าร้อนๆยังไงมันก็อร่อย
อืม
นอกจากร้านนั่งชิลนั่งดื่มแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีพวกเสื้อผ้าขายเยอะมากๆเลยละค่ะ แล้วที่สำคัญคือใครที่ไม่มีแพ็กเกจทัวร์ไปดำน้ำนะ มีหลายร้านให้เลือกเลยละค่ะ ส่วนราคานะคะ เท่าที่ดูๆก็คือพอๆกันเลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเจอร้านไหนแล้วคุยกันถูกคอเนอะ ก็เลือกร้านเอาละกันนะคะ ที่นี่เป็นเหมือนที่ที่ฝรั่งชอบมาท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมานะคะ ก็จะมีพวกร้านแทททู ร้านนวดอะไรอย่างงี้ก็เยอะไปหมดเลยละค่ะ
อีกอย่างที่เยอะก็คือน้องหมาค่ะ เยอะไปหมดเลย เต็มเกาะเลย เดินกันยัวเยียแถวนี้ที่ Walking Street โอ้ โรตี น่ากินอ่ะ อาหารทะเลก็เยอะ กุ้งแม่น้ำกิโลละพันสอง เอาจริงๆวันนี้คือคนเยอะนะ แบบนั่งในร้านอาหารกันเพียบเลย แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะคะ เจอคนไทยบ้างนิดหน่อยไม่เยอะมาก แต่ว่าเอกเขามุ่งหมายที่จะกินร้านที่ชื่ออะไรนะ ไทยเดิม
เนี่ยกำลังดู
แต่ว่าเรายังหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยว Google ก่อน โอ้โห ร้านนี้เก๋อะ ว้า ริมหาด ดูดี ตรงนี้เป็นพวกแบบร้านสเต็กเนาะ ที่เราดูกันตอนกลางวัน ก็ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย ที่เห็นเป็นไฟไฟ ถึงแล้วร้านไทยเดิมค่ะ ก็เดินมาแบบจนสุดทาง
เกือบจะ Sunrise Beach แล้ว
เกือบจะแบบ sunrise sunrise ใช่ไหม
Sunrise
sunrise beach แล้ว เมนูอาหารก็เป็นอาหารแบบไทยทั่วไปนะคะ แล้วก็มีซีฟู้ดด้วยนิดหน่อย เดี๋ยวว่าจะสั่งเป็นแบบกับข้าวสักอย่าง แล้วก็อาจจะเป็นอาหารจานเดียวอีกสักอย่าง นี่อาหารจานเดียว ทุกคนก็คือยกมาแล้วมันใหญ่มากอะทุกคน มันใหญ่มากแล้วมันเยอะมาก จะกินหมดไหมเนี่ย มันก็น่ากินด้วย
กินยัง
มีกุ้ง กุ้งไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ แต่ว่าให้มาหลายตัวอยู่ ส่วนนี้เป็นเห็ดหูหนู หมูสามชั้น
คั่วเกลือ
คั่วเกลือจ้ะ แล้วก็ เอาไข่เจียว
ไข่เจียว
ยิ่งใหญ่อลังการของเอเขา เป็นไง กรอบไหม
อร่อยดี
แล้วก็นี่ซอสพริก
ศรีราชา
หลีเป๊ะ ไม่ใช่ เมื่อกี้ถามน้องก็ว่า ซอสพริก มีซอสพริกศรีราชาไหมครับ น้องงงกันทั้งร้าน ซอสพริกเฉยๆนะคะ ซอสพริกเฉยๆ อิ่มแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่กลับแล้ว เมื่อกี้สนนราคาสามจานนะ สามร้อยเจ็ดสิบบาท รวมน้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดค่ะ ทุกคนดูสภาพหัวดิ นั่ง นั่งพี่แท็กซี่ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของที่นี่ก็คือ คันตะกี้ เหมือน เหมือนจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ นี่เหมือนกระเพาะยังสั่นอยู่เลย โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามีแพลนกันว่าเราจะ ไปดำน้ำกัน อันนี้พลอยเลือกเป็นโซนนอกกับโซนในเลย ก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ไปแล้ว ไป ความยุงทะเลนั้น ตัวใหญ่มากทุกคน แล้วกัดทีก็คือเจ็บมาก ยุงอะไรตัวเท่าแมงวัน
ที่นี่มื้อเช้านะคะ เขาก็จะมีเมนูให้เลือกเป็นเซตเลย แล้วก็มีเมนูอื่นๆให้เลือกด้วยนะคะ ส่วนเรานะคะ เริ่มต้นด้วยโยเกิร์ตค่ะ แล้วตามต่อด้วยติ่มซำ แล้วก็จานนี้เป็น egg Benedict กับวอฟเฟิลน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
ดีไหม ดีเขายิ้ม Fulfill อาหารยามเช้า <laughs> แล้วดูวิว อายา วิวก็ดี เอ้ย เอ้ย ทำอะไรคะ เออไปไหมไปด้วยกัน ไปด้วยกันเลย ปีนน่ะลูก เออ ยังเด็กอยู่เลยอะ ถูถู <laughs> ขอถูหน่อย เอียงแล้วเนี่ย เอียงตูดแล้วเนี่ย เอ้ย แมวเด็ก โอ้โห โอ้โห ดูดู โอ้โห
เรามาถึงหาดพัทยาประมาณเกือบๆเก้าโมงนะคะ แต่จริงๆเราสามารถรอที่รีสอร์ทได้เลย แต่ว่าสื่อสารกันผิดพลาดเล็กน้อยค่ะ ในที่สุดก็ได้ขึ้นเรือสักทีค่ะ
วันนี้เรามีผู้ร่วมทริปเป็นฝรั่งสองคนเท่านั้นค่ะ ทั้งเรือก็เลยชิลๆมากเลย
เราจองเป็นแพ็กเกจนะคะ กับเที่ยวสนุกทัวร์ค่ะ เป็นดำน้ำทั้งโซนนอกแล้วก็โซนใน รวมถึงรถรับส่งสนามบินหาดใหญ่แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เกาะแรกของเราก็คือเกาะหินซ้อนนั่นเอง เป็นจุดแรกที่เขาจะแวะให้เราได้ถ่ายรูปค่ะ
ถึงเกาะรอกอยนะคะ วิวดีมาก ทุกคนให้ดูน้ำ ใสกิ้งอ่ะ เขาปล่อยให้ลงมาแบบชมวิวทิวทัศน์นะคะ แล้วก็ก็คือแบบ มันดีมากจริงๆ ทรายขาวน้ำใส เลิศ
ขึ้นเรือต่อมาอีกสักพักก็มาถึงจุดดำน้ำที่เขาจะปล่อยให้เราลงน้ำกันแล้วค่ะ กำลังดำน้ำดูปะการังดูปลาอะไรไหวๆตัวยาวๆ งูทะเลจ้า
มาแวะกินข้าวเที่ยงนะคะ คนเยอะมาก เรือจอดกันเป็นตับเลย นี่อยู่ที่หาดทรายขาว ขาวจริงอะไรจริง แล้วก็ทรายละเอียดด้วยนะ มื้อเที่ยงจ้ะ เป็นข้าวไข่ดาว ไม่ใช่ มีกับข้าวด้วย แต่ว่าเป็นผัดอะไรอ่ะ ไก่ใช่ไหม
อืม
เปล่าทำไมมันเป็นไอติม
อืมอร่อย
ไอติมกะทิเหรอ
อืม
โอ้น่ากินนะเนี่ย กี่บาท
ห้าสิบ
โอเค
บนเกาะนะคะก็จะมีทั้งขนมไอติมเครื่องดื่มแล้วก็ข้าวโพดปิ้งค่ะ รวมถึงให้เข้าห้องน้ำอะไรให้เสร็จสรรพบนเกาะนี้ได้เลยค่ะ เกาะถัดมาค่ะ เรามากันที่เกาะหินงาม ตรงนี้ใครจะลงมาชมวิวนะ ให้ลงดีๆนะคะ เพราะว่าหินเนี่ยลื่นมากเลยล่ะค่ะเกาะนี้จะเป็นเกาะเล็กๆที่เต็มไปด้วยหินนะคะ แล้วก็จะมีมุมชิงช้าให้ถ่ายรูปด้วยล่ะค่ะ เอาจริงๆมันก็กลายเป็นเกาะที่แปลกหูแปลกตาไปนะคะ เพราะเกาะอื่นๆเขาเป็นทรายกันหมดเลยล่ะค่ะทุกคน ได้เวลาออกเดินทางไปจุดไฮไลท์ร่องน้ำจาบังกันแล้วค่ะ แค่ก้มหน้าลงมาก็คือเห็นปะการังสีๆเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะจุดนี้เป็นจุดที่น้ำค่อนข้างแรงนะคะ เขาจะให้เรือจอดห่างๆร่องปะการังค่ะ แล้วเราก็ต้องจับเชือกแล้วก็ว่ายน้ำไต่ๆมา ตรงนี้ใครว่ายน้ำไม่แข็งต้องจับเชือกให้แน่นเลยล่ะค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมถึงกับหอบเลยล่ะค่ะ แต่วิวที่ได้มันคุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ กับปะการังสวยๆแบบนี้ แล้วก็น้องนีโม่ตัวเท่าฝ่ามือแบบนี้ล่ะค่ะแป๊บเดียวก็หมดวันแล้วล่ะค่ะ ได้เวลากลับรีสอร์ทแล้ว ถึงแล้วค่ะรีสอร์ทของเราค่ะ เรากลับมาถึงกันประมาณบ่ายสามนะ แล้วก็ไปนอนพักตื่นมาอีกทีเกือบหกโมงเย็นแล้วล่ะค่ะ
เราพามาเดิน Walking Street อีกแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้คนเยอะกว่าเมื่อวาน เพราะว่าวันนี้เป็นคืนวันวันศุกร์แล้ว แล้วก็ร้านอาหารก็คือเต็มทุกร้านเลยอะทุกคน ก็จะมีความแบบ
เราได้แล้ว
คนเยอะ แล้วเขาก็ตั้งใจว่าเขาจะกินพิซซ่าอีกแล้วค่ะทุกคน
เพราะของมันอร่อย
เนื่องจากเดินเดินเราไม่รู้จะกินอะไรค่ะทุกคนก็เลยมาจบที่ร้านโรตีก่อน พร้อมกับน้ำ แก้ว
ร้านเขาน่านั่งนะ แล้วเขามีบาร์อยู่ชั้นสองด้วยค่ะ แต่เรานั่งอยู่ชั้นล่าง สั่งเป็นโรตีโอวัลตินไปค่ะ แล้วก็เป็นชาสตรอเบอรี่ อีกอันนึงเป็นโรตีกล้วยหน้าซอสคาราเมล อุ๊ยน่ากินมาก ทุกคนมันกรอบมากอ่ะ กรอบแบบ โอ้โห แตกเป็นกรุบๆเลยจ้า อิ่มของหวานแล้วเดี๋ยววนไปที่ของคาวกันต่อ โอ้ ไปไม่ถึงของคาว ได้มาแล้ว แปดสิบเก้า บาทค่ะ หนึ่งลูก แต่ว่าชิมเขาให้ชิมด้วยนะ รสมะม่วงก็อร่อย รสสตรอเบอรี่อร่อยไหม
อร่อยดี
เออแล้วก็พลอยเลือกเป็น
หอมหอม
passion fruit ค่ะ เพราะว่าแบบอยากกินอะไรเปรี้ยวๆ
แล้วเราก็กลับมาที่พิซซ่าร้านเดิมอีกแล้วค่ะ สี่ชิ้น หนึ่งร้อย บาท ตัวนี้แป้งเขาทำเองด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ชีสดีมาก หน้าดีมาก ดีไปหมดเลย
ร้านนี้นะทุกคนมาอุดหนุนสไลด์ละร้อย อร่อยดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อขยับหน้าใช่ไหม
ด้วยความที่มันต้องขึ้นเขาลงเนินค่ะ ก็เลยต้องมีการขยับที่นั่งกันบ้างนะ เวลานั่งแท็กซี่ มื้อเช้าวันนี้เปิดด้วย Scramble Egg Cheese เหมือนเดิมค่ะ ส่วนของ A ก็เหมือนเดิมเลยเป็น Egg Benedict กับ Waffle ส่วนวันนี้ติ่มซำของเรามีทั้งขนมจีบฮะเก๋าแล้วก็ซาลาเปาเลยค่ะ แล้วพลอยก็สั่งเมนูพิเศษค่ะ เป็นเมนูข้าวยำค่ะทุกคน ตัวนี้เขาเสิร์ฟมาได้น่ารักมาก ไซส์กำลังพอดีนะคะ ไม่ได้เยอะเกินไปค่ะ สำหรับพลอยอาหารเช้าของที่นี่ให้ สิบ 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 ไปเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็อิ่มหนำมากๆเลยละค่ะ มีให้เลือกหลากหลายนะ มาอยู่หลายๆวันก็ไม่น่าจะเบื่อเลยละค่ะ
ดูหน่อยสิอืม กุ้งกุ้งไหม
กุ้ง
กินอิ่มแล้วก็ได้เวลาบอกลาน้ำใสๆตรงนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบไปที่หาดพัทยาเพื่อไปขึ้นเรือค่ะ สำหรับที่พักที่ The Cliff นะคะ พลอยกับเอค่อนข้างประทับใจค่ะ ใครอยากมาหลีเป๊ะก็แนะนำเลยนะคะ เรามาถึงหาดประมาณ สิบโมงสี่สิบห้า นะคะ เรือจะออก สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ ก็ต้องมาเช็คอินก่อนค่ะ
ไปแล้วจ้า กระเป๋าเหลืองของเราขึ้นลำนี้กลับ เดี๋ยว สิบเอ็ดโมงสิบห้านะคะ เขาก็ให้เรามาเจอกันที่นี่อีกที ตอนนี้ประมาณ สิบโมงห้าสิบห้าค่ะ ที่หาดพัทยานะคะ ก็จะมีความวุ่นวายนิดนึง จะมีเรือจอดค่อนข้างเยอะค่ะ แต่มันก็จะมีแบบร้านอาหารนะ เพราะว่ามันอยู่ตรง Walking Street พอดีค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็จะมีโซนเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ในคอกนี้แค่นั้นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นที่จอดเรือเนาะ มันก็จะเล่นน้ำลำบากนิดนึงค่ะ
หลังจากนั่งเรือแบบขโยกขยเยกคอแทบเคล็ดมานะคะ ก็ถึงแล้วค่ะท่าเรือปากบารา อันนี้เรามายืนรอของนะคะ รอกระเป๋านั่นเองแล้วเดี๋ยวจะนั่งรถตู้ต่อไปลงที่สนามบินหาดใหญ่กันค่ะ
ลงเรือปุ๊บเขาก็กินปั๊บ กี่บาท
สามสิบ
ไอติมกะทิค่ะ มันน้ำปลาหวาน สามสิบบาทจ้า อยู่ข้างหน้าเลย ของกินเพียบ เราขึ้นรถตู้นะคะ จากท่าเรือปากบารามาตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ถึงสนามบินหาดใหญ่พร้อมซื้อเบอร์เกอร์คิงมาคนละเซตเรียบร้อย เพราะว่าหิวมาก
สรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะ ก็ตกกันไปคนละเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยล่ะค่ะ สำหรับทริปหลีเป๊ะ สามวัน สองคืนค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ